ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุน ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนมีนาคมนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่การงานของคุณกันนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบของชาวราศีธาตุลมนั้นนับได้ว่าเรื่องการงานของคุณเป็นจุดที่ลงตัวมากๆเป็นจุดที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างเป็นที่ยอมรับและก็ได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นตามมานั่นเองเพราะองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบถือว่าดีเยี่ยมทั้งสองใบกันเลยทีเดียวครับไพ่ใบแรกสื่อถึงในลักษณะของการสร้างสรรค์ผลงานที่ดีมากๆทำให้คุณนะครับเป็นที่ประจักษ์กับการที่คุณจะสามารถสร้างความคืบหน้าเกี่ยวกับธุรกิจและก็การงานให้เติบโตได้ตามเป้าหมายของคุณได้เกิดขึ้นในทุกๆประการเรียกได้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณคาดหวังเกี่ยวกับการงานอยู่มีความสำเร็จและก็สามารถลุล่วงและก็สามารถมีจุดของความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นและสุดท้ายก็จะมีความสำเร็จให้เป็นที่ยอมรับแก่สังคมเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในลักษณะของความสมบูรณ์แบบกับการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์เกิดขึ้นนั่นเองครับมันก็เลยสื่อถึงว่าด้านการงานของคุณเป็นที่ยอมรับกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของผลงานไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือในลักษณะของงานอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการได้รับการเข้าตากรรมการได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมเกิดขึ้นใครที่คาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งก็จะสามารถได้รับตำแหน่งที่สามารถทำให้คุณเองรู้สึกว่าเติบโตขึ้นเกี่ยวกับการงาน การงานถ้าก่อนหน้านี้ติดขัดอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดีมากๆในการที่คุณจะเห็นผลงานที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับตัวคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจและการงานของชาวราศีธาตุลมสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นับว่าเป็นเดือนที่ดีและก็ลงตัวเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คุณจะสามารถฝ่าฟันและสุดท้ายคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เกี่ยวกับในวิถีการเงินของคุณนะครับไพ่ทั้งสองใบสื่อถึงในลักษณะของการที่ต้องต่อสู้ก่อนฝ่าฟันก่อนต้องเจอทั้งเรื่องดีและก็เรื่องร้ายก่อนนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงทั้งเจอทั้งในเรื่องขาวและก็เรื่องดำเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับคุณอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับสถานการณ์ที่แย่ๆก่อนฝ่าฟันก่อนซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับคุณก็จะสามารถเอาชนะในทุกๆอุปสรรคไปได้และสุดท้ายคุณก็จะสร้างสรรค์ความสำเร็จที่จะปรากฏขึ้นมาในตัวของคุณเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของคนที่มีความสำเร็จดีครับเป็นรูปแบบของความสำเร็จที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วเรียบร้อยแต่นั่นแหละครับว่าก่อนที่คุณจะสำเร็จได้มันก็ต้องผ่านในเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะต้องมีอุปสรรคและก็ปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองเพราะไพ่ใบที่2มันสื่อถึงในลักษณะที่เรียกว่าชีวิตจะต้องพบเจอกับอุปสรรคก่อนขวากหนามก่อนเจ็บตัวก่อนนะครับก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีอกดีใจเกิดขึ้นเหมือนไพ่ใบนี้ที่ปรากฏแต่ก่อนที่เขาจะสำเร็จได้นะครับจะเห็นได้ว่าเนื้อตัวของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเพราะฉะนั้นนะครับมันเปรียบเสมือนกับการที่คุณจะประสบความสำเร็จได้นั้นมันก็ต้องเจอเกี่ยวกับการที่ต้องหักล้มก่อนหรือเหนื่อยยากก่อนฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ด้านการเงินก็เปรียบเสมือนกับว่าสถานะด้านการเงินของคุณนะครับยังมีลักษณะของการที่อาจจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนและสุดท้ายคุณก็จะแก้ไขสถานการณ์ด้านการเงินให้ผ่านไปได้จากจุดที่วิกฤตนั่นเองและทำให้คุณเองก็รู้สึกดีเกี่ยวกับการที่จะรอคอยเงินที่คุณคาดหวังอยู่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นก่อนนะครับฉะนั้นอย่าไปทุกข์อย่าไปท้อมากนักเกี่ยวกับเงินที่คุณรอคอยหรือคุณคาดหวังจากเงินสักก้อนหนึ่งแล้วมันยังมีความล่าช้าอยู่อุปสรรคขัดขวางคุณอยู่เพราะสุดท้ายบทสรุปของไพ่ก็ปรากฏว่าคุณก็จะได้รับความสำเร็จตามมาเกิดขึ้นในจุดจบตอนบทสุดท้ายนั่นเอง ฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับว่าคุณอาจจะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของความไม่ได้ดั่งใจแล้วจึงจะสำเร็จได้หลังจากนั้นเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นการเงินของคุณถ้าติดติดขัดขัดหรือการเงินอยู่ในภาวะวิกฤตหรือการเงินที่คุณรู้สึกว่ากลัวหมุนไม่ได้นะครับหรือลักษณะของการเงินที่อาจจะมีความตึงเครียดอยู่สุดท้ายนะครับในช่วงของปลายเดือนคุณก็จะสามารถคลี่คลายกับสถานการณ์ที่แย่ๆและก็ผ่านไปได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบนี้นะครับสื่อถึงในลักษณะของความรักที่นะครับจะได้รับการเกื้อกูลเกิดขึ้นจากจุดที่คุณแย่ๆอยู่นั่นเองครับไพ่ใบแรกนะครับสื่อถึงความสำเร็จที่คุณได้ปรากฏขึ้นมามีผู้คนชื่นชมคุณเป็นอย่างดีครับจากผลการแสดงของคุณนะครับได้รับการนิยมชมชอบผู้คนต่างชื่นชมผู้คนต่างชื่นชอบปรบมือให้เพราะฉะนั้นความสำเร็จก็จะเป็นระดับหนึ่งมันอาจจะเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนักแต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นความสำเร็จระดับต้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงในลักษณะของคนโสดแล้วล่ะก็คุณก็จะมีโอกาสในการที่จะเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจคุณเข้ามาในชีวิตเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณจะสร้างผลงานได้ดีหรือลักษณะของเสน่หาของคุณจะสามารถเจิดจรัสจนส่งผลทำให้มีคนนิยมชมชอบในตัวคุณหรือคนที่เข้ามาชื่นชอบชอบพอคุณเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งจุดตรงนี้มันก็อาจจะทำให้คุณเองสามารถหลุดพ้นจากในภาวะที่คุณโสดและก็สามารถที่จะมีคู่กับเขาได้เลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับไพ่ใบที่2จากเหตุการณ์ที่คุณกำลังเครียดอยู่หรือเหตุการณ์ที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่สุดท้ายคุณก็จะได้นางฟ้าที่เข้ามาโอบอุ้มอุ้มชูให้คุณกำลังได้หลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเองครับจนเป็นเหตุหรือเป็นจุดที่เรียกว่า คุณสามารถคลี่คลายกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆและก็สามารถทำให้คุณเองพ้นจากภาวะวิกฤตไปจนได้นั่นเอง จึงเรียกได้ว่านะครับสำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นความรักที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนโสดนะครับถือว่ามีความลุ้นได้เลยทีเดียวส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่านะครับถ้าเกิดคุณมีการติดขัดหรือปัญหากับคู่ครองคุณอยู่สุดท้ายเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของการที่ประสานความเข้าใจกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเองครับเพราะเปรียบเสมือนกับจุดที่เรียกว่าคุณมีปัญหาอยู่แต่ก็จะได้รับการคลี่คลายจากทุกๆปัญหาให้มันสามารถผ่านไปได้นั่นเองครับเพราะจะได้รับการช่วยเหลือและก็สุดท้ายก็จะได้รับการที่จะสนับสนุนเกิดขึ้นนั่นเอง มันก็เลยทำให้นะครับในเรื่องราวของความรักของคุณสำหรับในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นความรักที่กำลังจะผ่านพ้นจากจุดวิกฤตที่คุณได้พบเจอในอดีตแล้วนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนในเดือนมีนาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีธาตุลมในทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานที่คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เติบโตขึ้นกับการที่จะมีธุรกิจที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินที่คุณจะมีโอกาสในการที่จะได้รับเงินที่จะประสบความสำเร็จที่เติบโตขึ้นได้มากขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกันและก็รวมถึงในเรื่องของความรักที่จะหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตต่างๆและก็จะมีโอกาสที่คุณจะสละโสดกับเขาได้แล้วเช่นเดียวกันมันก็เลยเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่าชาวราศีธาตุลมสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นับว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีธาตุลมนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ